สวัสดีครับ ผมปานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับที่ก็ พระธาตุเขาน้อยนะครับ ที่ จังหวัดน่านนะครับ นี่ก็เป็นจุดชมวิวนะครับ ใครที่มาโอ้เครื่องบิน เครื่องบินกำลังจะลงนะฮะ เป็นของนกแอร์นะครับ น่าจะเป็นบอมบาร์เดีย คิว สี่ร้อย นะฮะ นี่ก็เป็นจุดชมวิวเมืองน่านนะครับ นู่นนะครับ เครื่องกำลังจะลง กำลังจะล่อนลงครับ นี่ครับล่อนลงแล้วครับ นี่ครับล่อนลงแล้วครับที่สนามบินน่านนครนะครับ นี่ก็จุดชมวิวนะครับ นี่เป็นพระพุทธมหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีเมืองน่านนะครับ แล้วก็จุดนี้เราจะเห็นเมืองน่านทั้งหมดนะฮะ วิวสวยงามมากครับ น่าจะเป็นเครื่องนกแอร์นะครับ เครื่องบอมบาร์เดีย คิว สี่ร้อย เลยครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เจ มาถ่ายข้างบนนี้
วิวสวยมากครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกัน